สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง NKP Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูการเปิดตัวของ iPhone SE นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม iPhone SE นะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับรูปทรงแบบเดิมนะครับ คล้ายกับ iPhone 8 นะครับผม มีหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขามีอะไรใหม่บ้างนะครับผม นี่นะครับหน้าตาของ iPhone SE ก็จะตามนี้เลยนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14,900 เท่านั้นเองนะครับกับสำหรับความจุ 64 GB นะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนะครับผม นี่นะครับเขาบอกว่า iPhone SE นะครับดีไซน์กระจกนะครับแบบอลูมิเนียมนะครับหน้าจอ HD นะครับ Retina HD 4.7 นิ้วนะครับ ก็คือเหมือนกับเอา iPhone 8 นะครับมาเปลี่ยนชิปเซตใหม่นั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนเดิมครับ สัดส่วนแบบเดิมเลยนะครับผม ด้านในนะครับจะถูกเปลี่ยนนะครับชิปเซตนะครับ ไปใช้ตัวเดียวกับ iPhone ตระกูล iPhone 11 Series นะครับ เช่นเดียวกับ iPhone 11 iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max นะครับผม ซึ่งเจ้าชิปตัว A13 Bionic นี้เป็นชิปที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกล้องกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องมา 1 ตัวนะครับผม นี่นะครับก็สามารถถ่ายโหมดบุคคลได้นะครับ หรือว่าโหมด Portrait นะครับ หน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ iPhone 8 เป็นต้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ มี HDR นะครับ ถ่ายความละเอียดระดับ 4K นะครับ เท่าที่ดูจากชิปเซ็ตก็รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ที่ 60 fps เลยนะครับสำหรับกล้องหลังแต่ไม่แน่ใจว่ากล้องหน้าจะถ่ายได้ 4K 60 fps หรือเปล่านะครับ มี Quick Take มาให้นะครับผม ที่สำคัญคือมีปุ่ม Home นะครับผม มี Touch ID นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังชินกับการใช้ Touch ID นะครับสำหรับหน้าจอแบบสัดส่วนเก่า หรือว่าตัวเครื่องแบบเก่านะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นแบบสัดส่วนใหม่แบบ iPhone 10 นะครับ ปุ่ม Home มีดียังไงนะครับ ปุ่ม Home ก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อก และใช้ในการสแกนเพื่อซื้อของหรือว่าจ่ายตังต่างๆได้นะครับผม นี่นะครับเป็นอีกไฮไลท์นะครับ คือมีการกันน้ำที่ IP67 นะครับผม กันน้ำได้ลึก 1 เมตร 30 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็จะอึดขึ้นนะครับผม ทาง Apple เขาระบุว่าสามารถชมวิดีโอได้สูงสุดถึง 13 ชั่วโมงนะครับ รองรับการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์นะครับ เท่ากับ iPhone 11 เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เราต้องซื้ออะแดปเตอร์เองนะครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 50% ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับผม มาพร้อมกับ iOS 13 เช่นเคยนะครับสำหรับ iPhone SE นะครับ จะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงที่เป็น Red Product นะครับ ก็นี่เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีหน้าจอ True Tone นะครับ แตะค้างแบบสั่น ตัวนี้ก็จะถูกตัด 3D Touch ออกไปนะครับ น่าจะเป็น Haptic Touch นะครับผม มีเทคโนโลยี AR นะครับ มีการบันทึกเสียงแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi แบบเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับ 4G Advanced นะครับ ที่มีความเร็วสูงนะครับ แชร์เสียงแบบ Apple AirPods คู่ได้นะครับ อ๋อ รองรับซิมคู่แบบ eSIM ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ iPhone XS iPhone X iPhone 11 Series นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 14,900 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าราคาจะเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่นะครับ มีสีให้เลือก 3 สีนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดงที่เป็น Red Product นะครับ ส่วนราคาก็จะตามนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 14,900 บาทนะครับสำหรับรุ่น 64 จิก แล้วก็ 16,900 สำหรับรุ่น 128 จิกะไบต์นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ จะอยู่ที่ 256 จิก ราคา 20,900 บาทเลยนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตัวกลางก็แล้วกันนะครับ น่าจะคุ้มที่สุดแล้วครับ อยู่ที่ 16,900 สำหรับตัว 128 จิกนะครับ สรุปนะครับสำหรับ iPhone SE ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนกับว่านำ iPhone 8 นะครับ บอดี้ของ iPhone 8 มายัดใส่ชิปเซตใหม่นะครับผม แล้วก็ปรับเรื่อง minor change ต่างๆนะครับ อย่างเช่นความเสถียรของตัวกล้องแบตเตอรี่ที่รองรับชาร์จเร็วขึ้นนะครับผม ชาร์จ wireless แล้วก็ IP67 นะครับ ที่กันน้ำกันฝุ่นเข้ามานะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันจำหน่ายนะครับ ทาง Apple ยังไม่ได้ระบุนะครับ อาจจะต้องรอทางกสทชนะครับทำการตรวจสอบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถวางจำหน่ายได้นะครับ ช่องทางการจำหน่ายก็จะน่าจะเป็น Apple ออนไลน์ก่อนนะครับผม ถึงจะวางหน้าร้านนะครับ เพราะช่วงนี้ติดโควิด-19 ด้วยนะครับผม ถ้ามีความคืบหน้าวันวางจัดจำหน่ายวันไหนนะครับ เดี๋ยวทางช่องเราจะมาแจ้งอีกทีนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NKP Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ